มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวสวยถูกรางวัลที่ 1 ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2563 โดยรางวัลมีดังต่อไปนี้นะคะ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ 837893 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัลค่ะ เลขที่ออกก็คือ 757 และ 594 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัลนะคะ เลขที่ออกก็คือ 595 และ 110 ส่วนเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัล ออกเลข 59 ค่ะ ล่าสุด Facebook ที่ใช้ชื่อว่าเหยี่ยวดำนิวส์ข่าวจริงเพื่อสังคมไทยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุเอาไว้ว่า รางวัลที่ 1 เทมาที่กำแพงเพชรแล้ว รางวัลที่ 1 เป็นของสาวพรางกระต่ายขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณเหยี่ยวดำนิวส์ข่าวจริงเพื่อสังคมไทยและขอขอบคุณ ข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ